จากในคลิปที่ผ่านมาท่านก็ทราบได้ว่า ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสภาวะทางจิตที่ละเอียด มีสมาธิจิตที่ดีเลิศ ส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินกิจการต่างๆ ซึ่งจะทำให้มีพลังในการทำงานได้ต่อเนื่อง หลายคนมีจิตที่สามารถสัมผัสถึงพลังงานรอบๆตัว การล่วงรู้จิตใจของผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าจิตมนุษย์โดยทั่วไปนั้นมีความอ่อนไหวไปตามอารมณ์ความรู้สึก แต่จิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีความนิ่งสงบ ดังนั้นจึงมีความสามารถในการรับรู้อารมณ์ได้ นอกจากนั้นแล้ว ในบางท่านยังมีความสามารถในการล่วงรู้เหตุการณ์ทั้งในอดีต ทั้งในอนาคต เนื่องจากสภาวะจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ผ่านการสั่งสมบารมีมาข้ามภพชาติ จึงทำให้มีศักยภาพนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่อาจจะมากบ้างหรือน้อยบ้าง ในแต่ละคนขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา และชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เช่น การรักษาศีล การเจริญภาวนามาประกอบ ในวันนี้จะได้นำเสนอในเรื่องของศักยภาพทางจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันนะครับ เพื่อดูว่าแต่ละท่านนั้นมีญานบารมีในด้านใดกันบ้าง ญานบารมีนั้นสามารถแบ่งออกเป็นเจ็ดอย่าง ดังนี้ หนึ่ง บุพเพนิวาสนุสติญาณ คือการมีปัญญาที่สามารถระลึกชาติในอดีตของคนหรือสัตว์ได้ สอง จตูปาตญาณ เป็นปัญญาที่รู้ว่าคนหรือสัตว์ก่อนจะมาเกิดเป็นอะไรมาก่อน เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไร สาม เจโตปริยญาณ เป็นปัญญาที่รู้ใจคน รู้อารมณ์ความคิดจิตใจของคนและสัตว์ สี่ อตีตังสญาณ เป็นปัญญาที่รู้ในเรื่องของอดีตและเหตุการณ์ที่ล่วงมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งของคนและสัตว์ ห้า ปัจจุปันนังสญาณ เป็นปัญญาที่รู้ในปัจจุบันว่าขณะนี้ใครทำอะไรอยู่ และมีสภาพอย่างไร หก อนาคตตังสญาณ เป็นปัญญาที่รู้เรื่องในการต่อไปว่าคนสัตว์สรรพวัตถุเหล่านี้ต่อไปจะเป็นอย่างไร รู้ได้ตามภาพที่ปรากฏ ถ้าภาพที่ปรากฏไม่ชัดเจน ก็อธิษฐานก็จะรู้ได้ชัด เจ็ด ยถากัมมุตญาณ เป็นปัญญาที่รู้กรรม คือ รู้ว่าคนที่ทุกข์หรือสุขในวันนี้ทำกรรมอะไรมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติจึงได้เป็นเช่นนี้ และจะแก้ไขได้หรือไม่ประการใด ครับ และสำหรับคำว่าอภิญญานั้น อภิญญาแปลว่าความรู้อย่างยิ่ง ซึ่งสูงกว่าระดับญาณนะครับ มีทั้งหมดหกอย่าง เมื่อสามารถฝึกการใช้ญาณทั้งเจ็ดแล้ว เมื่อมีความชำนาญ ระดับของอภิญญาจะค่อยๆเกิดขึ้น ซึ่งอภิญญาทั้งหกนี้ได้แก่ หนึ่ง อิทธิฤทธิ์ เป็นการแสดงฤทธิ์ต่างๆ เช่น การคงกระพันชาตรี การล่องหนหายตัว การย่นระยะทาง การเหาะเหินเดินอากาศ ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น พระโมคคัลลา มีอิทธิฤทธิ์สามารถ ทำได้มากมาย แต่ส่วนใหญ่แล้วท่านมาใช้ในการกำราบเหล่ามารต่างๆ สอง ทิพยโสตก็คือสามารถฟังเสียงณที่ไกลหรือเสียงของอมนุษย์ ได้ยินเสียงของสัตว์ เสียงของดวงวิญญาณ เสียงพรหมเทพเทวดาต่างๆ สาม จตูปาตญาณ เป็นการรู้การตายและการเกิดของคนและสัตว์ รู้หมดทุกภพทุกชาติ ซึ่งถ้าเป็นญาณธรรมดาจะรู้เพียง สี่ถึงห้า ชาติ แต่ในระดับอภิญญาแล้วจะรู้หมด รู้แจ้งแทงตลอด สี่ เจโตปริยญาณ เป็นการรู้วาระจิต รู้ความคิดในใจของคนและสัตว์ได้ ห้า ปุพเพนิวาสนุสติญาณ คือการระลึกชาติต่างๆของคนหรือสัตว์ได้ทุกภพทุกชาติ และ หก อาสวักขญาณ เป็นปัญญาที่ขจัดอาสวะกิเลสตัณหาให้หมดสิ้นไป ซึ่งอภิญญาข้อนี้เองจะเป็นหนทางให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของญานบารมีที่ได้รวบรวมมานะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน หมั่นรักษาศีลบารมี และปฏิบัติให้สม่ำเสมอ เพื่อสร้างพลังจิตตานุภาพ และสร้างฐานญานบารมีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ